Hello, my name is Tittamon Vedubon. My nickname is Mokun. I'm sixteen years old. I come from Chiang Mai. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิทมนเวดุบล โมกุล อายุ สิบหก ปี ผู้เข้าแข่งขันเวที
No concession.
Max Modern Model Season สอง ตัวแทนภาคเหนือรุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีหญิงค่ะ สำหรับความฝันของโมกุลคือการได้เป็นนางแบบในรันเวย์ระดับโลก และการได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ได้พูดคำว่า Thailand
That's my conviction.
และได้โชว์ศักยภาพของเยาวชนชาวไทยให้กับชาวต่างชาติได้เห็นค่ะ โมกุลเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันเวที Max Modern Model Season หนึ่ง แต่ตกรอบตั้งแต่รอบออดิชั่นภาคเหนือ ตอนนั้นโมกุลไม่เสียใจ เพราะเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ารอบ สวยและมีความสามารถ โมกุลยังมีโอกาสติดตามผลการประกวดรอบประเทศและรอบ International คนที่ได้ตำแหน่งทุกตำแหน่งคือสวยสมมง สมกับตำแหน่งที่ได้รับ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้โมกุลตัดสินใจกลับมาแข่งในซีซั่นสองอีกครั้ง เพราะโมกุลเชื่อมั่นและศรัทธาถึงความโปร่งใสยุติธรรมของเวทีนี้ และเวทีนี้จะสามารถทำให้โมกุลก้าวไปสู่ในระดับ International ได้ ไม่ว่าผลในซีซั่นนี้จะออกมาเป็นยังไง โมกุลจะทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดความสามารถ เชื่อมั่นในตนเอง และคนเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่คนเราเลือกที่จะไม่ซ้ำรอยเดิมได้ Believe in yourself and you can't undo the past, but you can certainly not repeat it. Thank you. ขอบคุณค่ะ
And a thousand times I've seen this road, a thousand times.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mo Mokoon channel นะคะ เย่ก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งสำหรับส่งกองประกวด Max Modern Model Season สอง รอบ final รอบประเทศกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นลุคแรกของเรานะคะ ก็จะฉ่ำๆประมาณนี้เลยนะจ๊ะสำหรับลุคแรกก็จะเป็นลุคของชุดราตรีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันนะคะว่าชุดราตรีของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาเปลี่ยนชุดแรกกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะคะ คือเราต้องเปลี่ยนจากชุดราตรีนะคะ มาเป็นชุดสปอร์ต ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะแปะวิดีโอตอนถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปจะชุดแฟชั่นเอ้ยชุดสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นชุดแฟชั่น เดี๋ยวเราลองมาดูลุคแฟชั่นกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ส่วนชุดราตรีก็จะเป็นชุดสุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละลุคของเราจะมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ชุดของเราจะสวยจะปังแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย
ยิ้มลูกเปิดหน้าขึ้นเปิดหน้าขึ้น เออชอบชอบ ไม่ต้องยิ้ม
ไปถึงสุดสุดท้ายพลังหมดพอดี
นี่นะคะทุกคนนี่เป็นลุคที่สามของเราแล้วนะคะสไตล์แบบหวานกรุบกริบมาก นี่มีความรอนผมนะคะแล้วก็เป็นชุดแบบกางเกงขาสั้นนะคะวันนี้แล้วก็แต่งหน้าโทนแบบหวานๆลุคต่อไปมาเจอกันค่ะเป็นลุคสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องมาดูกันนะคะว่าแบบลุคสุดท้ายเป็นยังไงจะแซ่บหรือว่าจะหวานหรือว่าจะโทนไหนนะคะไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือลุคที่สามของเรานะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะตอนนี้นะคะเหลือถ่ายอันนี้ภาพนิ่งแล้วก็ชุดไทยภาพนิ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะก็คือแบบวันนี้เหนื่อยมากจริงๆนะคะตอนนี้ก็คือถอดคอนแทคเรียบร้อยถอดขนตาเรียบร้อยนะคะตอนนี้คือเหนื่อยไม่ไหวแล้วต้องขอตัวไปอาบน้ำสระผมแล้วก็ล้างเครื่องสำอางก่อนนะคะวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมกุลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย